สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ้ สวัสดีค่ะโบค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พลังงานครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนกันยายน 2563 ค่ะ เราจะมาเช็คพลังงานธาตุไฟกันนะคะ ชาวธาตุไฟคือราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูค่ะ เรานับราศีกันตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีชาร์ตของตารางราศีไว้ด้าน ใต้ description box นะคะ พร้อมรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ ยังเป็นดวง general ดวงทั่วไปอยู่นะ อย่าเพิ่งเอาไปคิดตัดสินใจอะไร จนกว่าจะได้มีการดูดวงส่วนตัวเกิดขึ้นนะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุไฟคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังโบเห็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ไปไปกลับกลับกันอยู่ตลอดเวลานะคะ และรอบนี้ก็ยังเป็นพลังงานที่ถ้ามีการจากไปหรือมีการเงียบหายกันไป ไม่ว่าจะด้วยปัญหาอะไรก็ตาม ก็จะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณและเขาเนี่ย ยังคงมีความรัก ยังคงมี ความรู้สึก ที่บางส่วนมันเข้ากันได้อยู่ แต่ก็ต้องบอกนะว่าบางส่วน เพราะบางส่วนมันก็ยังเป็นปมเป็นประเด็นปัญหาที่ก็ยังไม่สามารถคลี่คลาย หรือยังไม่สามารถ แก้ไขปัญหาตรงนี้ร่วมกันได้ แต่ณวินาทีนี้โบเห็นไพ่ของการ move เข้ามานะคะ หลายๆท่านอาจจะ มีสังคมเดียวกัน หรือได้รับการทักทาย หรือการเดินทางมาหาเพื่อที่จะปรับความเข้าใจนะคะ จะมีการกลับมาขอโอกาสและให้โอกาสซึ่งกันและกันในครั้งนี้ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานที่พร้อมจะมาและพร้อมจะไปเสมอยังไม่ได้ คลี่คลาย ในส่วนของปัญหาที่มันเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ ในตอนนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่ามันมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่คนเดียวแล้วก็คิดถึงเหมือนไม่เติมเต็มเหมือนชีวิตขาดอะไรไปนะคะ ก็เลย มีการกลับมา หยิบยื่นความรู้สึกที่ดีๆ หยิบยื่นมิตรภาพ แล้วก็ กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่เนี่ยค่ะ พลังงานที่โบเห็นนะคะอาทีนี้ขอดู 5 ไม้เท้าหน่อยว่า 5 ไม้เท้า คุณทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันในตอนนี้ คุณทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันคะในตอนนี้ อัศวินถือถ้วยค่ะ The Sun อาจจะมีการพูดคุยหรือมีการเคลียร์กันไม่เข้าใจนะคะ หรือ คนใดคนหนึ่งอาจจะมี choice หรือว่า ทำตัวไม่ได้ชัดเจนวนไปวนมา จนทำให้อีกคนหนึ่งสับสน ไม่รู้ว่าเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการมาของเขาหรือการมาของคุณเนี่ย มัน จะหาคำตอบได้จากตรงไหนไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนไม่รู้ว่าเป็นแฟนคือความชัดเจนมันอาจจะยังไม่ได้รับขนาดนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ยังไม่ได้ให้การชัดเจนก็อาจจะ ยังไม่มั่นใจจริงๆก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ถึงไหนแต่รู้ว่ามันเข้ากันแหละแต่ก็อยากที่จะขอเวลาก่อนโบเห็นไพ่การ move เข้ามานะคะในตอนนี้เนาะที่ห่างกันไปมันอาจจะเกิดภาวะของการสับสนวุ่นวายใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงก็ได้เป็นไปได้หมดทั้งสองกรณีนะคะเราไปดูซิว่าเขาคนนั้นค่ะรู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟค่ะ สิ่งที่เขาคนนั้นนึกถึงนะคะไพ่ energy แรกคือไพ่ สี่ถ้วยค่ะต้องบอกเลยช่วงนี้เนาะคุณและเขาอาจจะห่างกันไปเขาอาจจะเคยติดต่อคุณไปแล้วคุณอาจจะ ไม่ได้มีการตอบรับเขาเท่าที่ควรก็เป็นไปได้นะคะมันคือ อาการของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะคะ โบเห็นการกลับมาของทางฟากของเขานะคะเพราะว่าตัวเขาเองเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มี passion ในการที่จะทำอะไรมันเหมือนคนที่เพิ่งจะมารู้ หัวใจจริงๆอะค่ะว่าควรที่จะทำอะไรในตอนนี้ ไพ่ของเขานี่มันเป็นการ move แบบช้ามากๆเลยนะคะไพ่คนนี้ไม่ได้เป็นไพ่ที่เร็วเลยนะเพราะว่าไพ่สี่ถ้วยไพ่อัศวินถือเหรียญไพ่สี่ดาบเป็นไพ่ของ movement ที่ช้าคือเขาเนี่ยกว่าจะคิดกว่าจะทำอะไรกว่าจะรู้สึกเนี่ย โอ้โหต้องเรียกได้ว่าใช้เวลามากพอสมควรนะคะเขามองเห็นคุณเป็น The Empress ค่ะ The Empress คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุดแล้วนะคะเพราะว่า เขาอาจจะหาคนแบบคุณไม่ได้ที่ไหนก็ได้นะคุณอาจจะมีความรักความอบอุ่นเป็นผู้หญิงที่ใจดี เป็นผู้หญิงที่ดูแลเขาได้ดี fulfill อารมณ์เขาได้นะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าในตอนนี้เป็นภาวะของความคิดถึง คุณอย่างหนักเลยเขารักคุณค่ะคนนี้2ถ้วย1ถ้วย6ถ้วยนะคะเป็นไพ่ของความรักความอยากดูแลความอยากกลับมาแนบชิดชิดใกล้เป็นไพ่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของอารมณ์ความรู้สึกอยู่แล้วเนาะโบรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้มันค่อนข้าง deep side มากเลยมี The Moon มาอีกด้วยก็ต้องบอกว่าช่วงที่ห่างกันไปเนี่ยตัวเขาเองมีความ หม่นใจนะหม่นใจมีความคิดถึงมีความรู้สึกไม่สบายใจมีความรู้สึกไม่เต็มร้อยอ่ะไม่เต็มที่ มันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปเพราะตัวคุณเองเนี่ยทำให้เขาเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์จริงๆนะเวลาที่มีคุณนะมันเหมือนแบบพอเหมือนมีคุณมันเหมือนแบบได้ชาร์จแบตเต็มร้อยอ่ะแต่พอขาดคุณไปปุ๊บแบตเตอรี่เขาอ่อนทันทีเนี่ยนะคะจะได้รับการติดต่อมาในเร็วนี้ค่ะอาจจะทางโซเชียลมีเดียนะคะ หรืออาจจะมีการเดินทางมาหาก็เป็นไปได้นะสำหรับคนที่แดนไกลนะคะต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้เนาะถ้าเกิดคุณอยากคุยกับเขาคุณก็ ตอบรับเขาหน่อยละกันเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะปิดกั้นเขาแล้วก็เป็นไปได้นะ เขาก็ ต้องวางแผนมาอย่างดีเหมือนกันการที่จะเข้าหาคุณครั้งนี้มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วก็ได้นะคะแต่เขาเองคิดถึงคุณยังรักคุณแล้วก็ยังเห็นคุณดีที่สุด เท่าที่ เขาผ่านทุกคนมาเลยก็แล้วกันเนาะ Empress เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะคะขาดคุณเหมือนขาดแบตเตอรี่นะคะโอเคค่ะไปดูตัวคุณบ้างค่ะคิดยังไงกับเขาบ้างสถานการณ์สามารถสลับกันได้นะคะยังเป็นดวงทั่วไปอยู่นะคะ ในส่วนของตัวคุณค่ะก็ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองอาจจะทำให้ตัวคุณเจ็บปวด อาจจะเจอเรื่องช็อกเรื่องที่คุณไปรับรู้มา เลยทำให้คุณหัวใจสลายก็เป็นไปได้นะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างยากเป็นไปไม่ได้แล้วคุณอาจจะยอมแพ้แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็พยายาม balance พยายามปรับ energy ความรู้สึกตัวเอง คิดกับเขาแค่เพื่อน นะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นพลังงานของ 2-3 คนก็ได้นะคะเดี๋ยวขอขยายไพ่หน่อยเนาะ เขาอาจจะมีคนอื่นนะคะเขาอาจจะมีคนอื่นแล้วคุณไปรู้หรือคุณรู้อยู่แล้วมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณรู้สึกว่าคุณพอดีกว่ามันเหนื่อยจะสู้แล้วมันใจสลายสิ่งที่ตัวเขาทำ มันเกินกว่าการที่คุณอยากที่จะไปต่อมันเหมือนอยู่คนเดียวดีกว่าเนี่ยค่ะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาโดยตลอดนะคะความสัมพันธ์สามเศร้าเนาะ เขาอาจจะทรีชคุณให้คุณอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเขาเองอาจจะมีอีกคนนึงหรือว่ามีตัวจริงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้เยียวยาค่ะ The Star นะคะคุณเยียวยาตัวเอง8ดาบมันเหมือนความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่มีทิศทางที่จะไป แล้วยิ่งอยู่ยิ่งเครียดยิ่งอยู่ยิ่งคิดมากค่ะเป็นไพ่9ดาบนะคะแล้วมันก็อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่วนแบบนี้มานานแล้วอย่างที่บอกไพ่ energy แรกเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับมันเหมือนหาที่สิ้นสุดไม่ได้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงมันจะยังไงต่อมันจะสู้ทางไหนได้บ้างแล้วตัวคุณเองก็เหมือนรับรู้แล้วว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันอยู่ไปแล้วมันเจ็บหัวใจอ่ะมันไม่มีทิศทางที่มันจะดูเหมือนความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้หรือมันจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึก ได้รับความชัดเจนขึ้นมานะคะ คุณก็เลยอาจจะเป็นคนที่บล็อกเขาหรือว่าขาดการติดต่อเขาไป หรือช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่เลือกที่จะไม่รู้ไม่เห็นไม่เอาอะไรเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็นแล้วของเห็นไพ่พลังงานของความทุกข์ระทมพอสมควรนะที่เปิดเจอในตอนนี้นะคะ5ดาบเป็นไพ่ของการยอมแพ้ค่ะ Tower นี่ก็คือเหมือนคนที่ โลกสลายยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคุณเองอ่ะไม่ใช่ว่าจะไม่ทำสถานการณ์ทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะเหมือนตอนนี้คุณพยายามทำให้ในส่วนของตัวเองมันโอเคขึ้นนะคะ มันเหมือนแบบพยายามปรับพลังงาน balance ชีวิตของตัวเองให้ move on ก้าวต่อไปได้ในส่วนของตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะมีการกลับมาจากทางฟากเขาโบเห็นถึงการบล็อกการปิดกั้นนะคะ เหมือนยิ่งกลับมายิ่งคิดมากอ่ะ ยิ่งกลับมายิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเจ็บปวด กว่านี้ได้อีกหรอ มันจะนำพาความเจ็บปวดมาหาฉันอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณค่อนข้างคิดมากคิดเยอะ แล้วก็เหมือนตั้งกำแพงไว้ค่อนข้างสูงในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณน่าจะเจ็บปวดรวดร้าวร้าวรานมาเยอะเลยนะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยจะเหมือนแบบเพิ่งมารู้เพิ่งมาเห็นค่าคุณที่หลังอะนะเราไปดูสถานการณ์เอาคำบ้างค่ะว่าเป็นอย่างไรนะ พลังงานเอาคำ เรื่องที่จะกลับมาหาคืนสู่ชีวิตกันและกันโบรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแล้วนะคะ น่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกไม่เหมือนเดิมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วค่ะ มันเป็น energy ที่อึดอัดอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองได้มากๆแล้วก็เดินหน้าต่อในทิศทางของตัวเองเหมือนแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นแต่ไม่ขอทำอะไรแล้วนะคะมันก็เลยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างอึดอัดและหนักอกหนักใจพอสมควร ใน episode นี้น่าจะมีการห่างกันหรือบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปเลยก็ได้นะคะ แล้วจะมีการกลับมาไหมคะชาวธาตุไฟ แต่ในตอนนี้มันเหมือนแบบ มุ่งไปในชีวิตของตัวเองในเรื่องการงานการเงิน โฟกัสชีวิตตัวเองเท่านั้นเลยอะค่ะขอดูหน่อยแล้วจะมีการกลับมาไหมคะ จะมีการกลับมาไหมคะ2เหรียญ Devil รู้สึกว่ายังตัดกันไม่ขาดนะยังมีการวนกลับมาหากันและกันอยู่นะคะเดี๋ยวจะมีการทักทายกันเหมือนตัดสินใจที่จะโอเคมา ต้องทักและต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องกลับมาแล้วแต่ Devil เนี่ยเป็น6ดาบ อะไรที่มันเป็นปัญหาเดิมหรือเป็นปัญหา 2-3 คนนะมันก็ยังคงมีอยู่มันก็ยังคงวนเวียนในชีวิตแต่ถามว่ามันจะไปได้ถึงขนาด ว่า ประสบความสำเร็จเลยไหมมันก็เหมือนยังอะค่ะ มันก็เหมือนยังนะปัญหาอะไรมันก็ยังอยู่ยังแก้ไม่ตกเลยนะคะ2เหรียญ แต่ก็ยังคงยึดไว้ ยังคง ไม่ไปไหนอะค่ะอย่างน้อยก็คือในเรื่องความรู้สึกอะยังไม่ไปไหนยังคงวนอยู่กับความรู้สึกเดิมๆอะไรเดิมๆอยู่ยังไม่สามารถปลดปล่อยกันและกันได้นะคะในเชิงของความรู้สึกแต่ในเชิง action เนี่ยเป็นบางกรณีเท่านั้นเป็นบางคู่เป็นบางคนเท่านั้นที่จะมีการทักทายกลับมานะคะแต่ท่านอาจจะมีเพื่อนร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ น่าจะมีการตัดสินใจและทักทายกลับมาค่ะ แต่ความสัมพันธ์ต้องบอกเลย ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังไม่สามารถที่จะ จับต้นจับหัวรู้แจ้งเห็นชัดได้ว่าอะไรคืออะไรนะสับสนยังไงก็ยังสับสนต่อไปอย่างนั้นนะฮะ แต่เขาเองก็รู้สึกขาดคุณไม่ได้ยังคงอบอุ่นยังคงอยากที่จะยึด คุณไว้เป็นหนึ่งคนที่ก็สำคัญกับเขานะ แต่เขามีความลังเลความไม่พร้อมในตัวเองหลายอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความสัมพันธ์อื่นๆที่เขาก็ไม่สามารถตัดได้เหมือนกันนะแต่ ในช่วงนี้โบมองว่ามันไม่ได้เร็วนะที่จะมีการติดต่อกลับมาแต่ความรู้สึกมันเหมือน ยังแบกกันไปอยู่อะยังคงไม่ปล่อยวางจากกันและกันบางคู่ก็จะมีการติดต่อมาบางคู่ก็อาจจะเงียบหายไปเลยก็ได้นะคะ อาจจะไม่ทำอะไรเพราะ ว่ามันเหมือนแบบเป็นคนทำอะไรไม่ได้ทั้งคู่อ่ะ เนาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะมาแก้ไขปัญหาในตอนนี้นะคะอ่ะเราไปดูพลังงานพิเศษกันบ้างว่าในแต่ละราศีเมษสิงห์ธนูเนี่ยเรามีพลังงานเรื่องไหนที่มันโดดเด่นแนะนำบ้างค่ะเราไปดูไพ่กันเอาราศีเมษก่อนนะ และนี่ก็คือไพ่พลังงานพิเศษของทั้ง3ราศีนะคะเราไปเริ่มจากราศีเมษกันเลยค่ะราศีเมษช่วงนี้มีพลังงานอะไรที่ แนะนำไหม เดี๋ยวขอเก็บไพ่2กองนี้ไปก่อนนะคะ ราศีเมษได้ไพ่เดสค่ะไพ่9ถ้วยไพ่8เหรียญ ไพ่4ไม้เท้า4คทานะคะ ในช่วงนี้เห็นราศีเมษ อาจจะรู้สึก reset พลังงานตัวเองใหม่ก็เป็นไปได้นะคะช่วงนี้อาจจะอยู่คนเดียวโฟกัสตัวเองเข้าถึงจิตวิญญาณเข้าถึงชีวิต อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเป็นพิเศษเนาะ ในเชิงของการงานและการเงินโบรู้สึกว่ามั่นคงนะคะมั่นคงมากๆเลยไพ่สี่ไม้เท้าไพ่9ถ้วยไพ่8เหรียญถือว่าไพ่การงานการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยช่วงนี้อาจจะ โฟกัสตัวเองมากกว่านะคะขอดูไพ่เดสหน่อย อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่มันหนักที่มันเหนื่อยมาแล้วก็โฟกัสตัวเองจริงๆอะค่ะ อะไรที่ผ่านมาก็อยากที่จะให้มันเป็นไปในตาม ครรลองของโชคชะตาละอาจจะไม่ได้ไป control อะไรมันมากเพราะที่ผ่านมามันอาจจะถือไว้หนักเหนื่อยเกินไปหรือไม่คุณเองก็มีเรื่องอื่นๆที่มันจำเป็นกว่าในตอนนี้นะคะคุณก็เลยเลือกที่จะโฟกัสและรักตัวเองเต็มที่เนาะ High Priestess อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตกเป็น choice ตกเป็นทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ขอจบดีกว่าอะไรก็ตามไม่เอาไม่เอาโฟกัสที่ความมั่นคงของตัวเองดีกว่านะคะต้องการสี่คทาแต่ว่าขยายเป็น10ดาบแน่นอนสิ่งที่มันต้องการไม่ได้รับ นะคะก็ยังเป็นความรักที่เป็น choice เป็นทางเลือกก็เลยเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง โฟกัสอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักแล้วก็พยายามที่จะ set zero นะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามการงานการเงินดีค่ะสุขภาพก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะดูราศีสิงห์กันบ้างค่ะ ราศีสิงห์ในช่วงนี้พลังงานดีนะคะคุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตามมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องเลยการงานการเงินสุขภาพทั้งกายและใจนะคะความรักขึ้นแบบนี้ energy ความรักน่าจะมีคนที่เข้ามานะสำหรับคนโสดเป็นไพ่ที่เด็กกว่านะคะหรือ คุณอาจจะเด็กกว่าเขามากก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าคุณเองเหมือนเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้เลยอะพลังงานธาตุไฟในตอนนี้เหมือนแบบ เฮ้ยตอนนี้ฉันไม่ได้ต้องการใครนะฉันค่อนข้างที่จะแข็งแรงได้ด้วยตัวเองไพ่ Strength คือไพ่8ดาบโอ้ที่ผ่านมาอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกอะพลังงานรวมมันก็แรงอะ ไม่สามารถที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่สู้ละ กลับมาเข้มแข็งกับตัวเองตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้าในวิถีชีวิตของตัวเองมากกว่าการงานดีค่ะโบเห็นการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานดีนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้เนี่ย Wheel of Fortune เป็น Emperor คุณจะมี Energy ในเวอร์ชั่นที่ดีมากๆเลยอะค่ะ อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาโบมองว่าคุณจะผ่านมันไปได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะจบด้วยไพ่ The Sun ไพ่ The Sun เป็น9เหรียญคุณค่อนข้าง work ตัวเองมากๆเลยอะอยู่กับตัวเองสร้างอะไรก็ตามที่ตัวเองยังขาดให้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอยู่อะค่ะในตอนนี้แล้วคุณมีพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะชาวราศีสิงห์การงานการเงินก็เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะเหมือนชีวิตโดยรวมคุณรู้สึกว่าคุณรวมพลังไว้ที่ตัวเองแล้วนะทีนี้ไปดูธนูบ้างค่ะโอเคค่ะชาวธนูโบรู้สึกเห็นเหมือนการรอคอยที่จะกลับไป หาคนเก่าๆ คนที่คุณไม่สามารถลืมได้นะ สถานการณ์สามารถสลับกันได้อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ อาจจะมีคนเก่าๆ ที่ยังรอคอยคุณยังลืมคุณไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้ยังตัดกันไม่ขาดในเชิงของจิตใจ ในเชิงของ sexual นะ มันยังคงมีความคิดถึงกันอยู่มากๆเลยในเรื่องความสัมพันธ์แน่นอน ไม่ว่าคุณลืมใครไม่ลงหรือเขาลืมคุณไม่ลงคนเก่าๆเนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาติดต่อกลับมานะ กลับมา ตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะโบดูแล้วมัน น่าจะ move มาช้าพอสมควรไพ่สามไม้เท้ามันคือการวางแผนการคิดอยู่เลยอะการมองไปข้างหน้ายังไม่เห็นการ move make and move เข้ามานะคะ การงานช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้อะดีเลยแหละ ก็ยังเป็นรูทีนที่คุณต้องทำต่อไปโบเห็น <laughs> ภาวะของความหม่นหมองทางใจมากกว่า ช่วงนี้อาจจะคิดถึงใครเป็นพิเศษ และอยากกลับไปก็เป็นไปได้ นี่คือพลังงานที่เด่นนะคะ ส่วนเรื่องอื่นเปิดไม่เจอ นั่นก็แสดงว่าไม่ได้มีปัญหาไพ่ที่แสดงออกมาก็แสดงว่าเฮ้ยต้องช่วงนี้มันเด่นเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เห็นการเงินการงานก็เป็น Magician 3ถ้วย 8 เหรียญถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ที่มีปัญหาสำหรับชาวธนูมันก็แค่ในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ในช่วงนี้มันเหมือนติดห่วงติดบ่วงอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถหลุดได้และยังอยากมองไปข้างหน้าที่จะหาโอกาสที่จะกลับคืนมาอยู่นะคะ ไม่เขาก็คุณนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวธาตุไฟ แล้ววันนี้ไปก่อนแล้วพบกันครึ่งเดือนหลังตุลาคมนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดี